การกลับมาของหูหยียนป๋อกับทีมผู้ติดตามสายโหด หูหยียนป๋อพร้อมผู้ติดตาม 9 คน ถูกหลัวเฟิงชุบชีวิตกลับมาแบบสดๆร้อนๆ งานนี้พวกเขาต้องเจอปรมาจารย์จักรวาลผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าอย่างหลัวเฟิง ถามว่าพวกเขารู้สึกยังไง ก็เหมือนเด็กปีหนึ่งที่ถูกเรียกไปเจออาจารย์ใหญ่ในห้องทำงานนั่นแหละ ทั้งเกรงทั้งเหงื่อตก หูหยียนป๋อเห็นหน้าหลัวเฟิง รีบเรียก อาจารย์ โดยเสียงสั่นๆ ก็ไม่แปลกหรอก เพราะตอนนี้แค่หลัวเฟิงมองตาแป๊บเดียว ก็สามารถทำให้พวกเขากลายเป็นดาวกระจายได้ในเสี้ยววินาที แต่ถ้าได้เกาะขาหลัวเฟิงไว้แน่นๆแล้วก็ อนาคตนี่พุ่งแรงแบบจรวดติดไอพ่นแน่ปาปาถาเพื่อน AI สุดที่รักของเขา เลื่อนขั้นไปถึงระดับอมตะ ก็ลุกขึ้นมาสร้างดาวนี้ใหม่ พร้อมยึดพื้นที่เดิมของหูหยียนป๋อคืนมา และคัดเอานักสู้จากดาวต่างๆ มาฝึกโหดจนกลายเป็นนักรบที่ภักดีขั้นสุด วันดีนั่นแหละปาปาถาตัวสั่น น้ำตาแทบไหล จะไม่ให้ตื้นตันได้ไง ก็เขากับหูหยียนป๋อนี่เคยลุยด้วยกันตั้งแต่สมัยหัวเกรียน จริง ๆ ตอนแรกปาปาถาเรียกหลัวเฟิงแค่ชื่อเฉยๆ แต่พอสถานะของหลัวเฟิงสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็น ท่านเจ้าของแบบเกรงใจสุดขีด เพราะตอนนี้หลัวเฟิงถือว่าอยู่ระดับบนสุดของทั้งจักรวาลดั้งเดิมแล้ว หลัวเฟิงมาถึงนอกอวกาศ แค่คิดในหัวก็ทำให้เวลาย้อนกลับได้ ภาพของพวกที่เคยอยู่บนยานอุ๋นหม้อก็ทยอยปรากฏออกมาแล้ว ทันทีที่เปิดประตูยานหูหยียนป๋อในชุดคลุมดำหน้าตาหล่อแต่แฝงความประหม่าก็ก้าวออกมาสู่อวกาศ ด้านหลังมีผู้ติดตามอมตะแต่ละคนเดินออกมาหน้าตาตื่นเต้นปนงง ปาปะถาทนไม่ไหว พุ่งไปกอดหูหยียนป๋อเหมือนกอดพ่อกอดพี่ชายที่ห่างหายไปนาน หูหยียนป๋อและทีมเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ยิ่งงงหนักไปอีกเมื่อเห็นปาปะถาที่เคยเป็นแค่ AI ไร้ร่าง เดี๋ยวนี้กลับเคลื่อนที่วาร์ปมาโผล่ตรงหน้าได้ ปาปะถา เธอกลายเป็นอมตะแล้วเหรออยู่ แล้วข้าตายไปนานแค่ไหนกันเนี่ยปาปะถาพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจ ด้วยความช่วยเหลือจากท่านเจ้าของหลัวเฟิง ข้าตอนนี้เป็นถึงระดับราชาอมตะขั้นสูงสุด และใช้วาร์ปได้แล้วนะเออ และยังย้ำว่าหลัวเฟิงคือหนึ่งในตัวท็อปของเผ่ามนุษย์ และเป็นระดับสูงสุดของจักรวาลดั้งเดิมอีกด้วย
เมื่อครู่ก็คือท่านหลัวเฟิงได้ใช้พลังย้อนเวลากู้ชีพทำให้หัวหน้ากับพวกพ้องของท่านฟื้นคืนชีพขึ้นมา ท่านหลัวเฟิงอยู่ตรงนั้น ผู้พูดชี้ไปยังหลัวเฟิงที่ยืนอยู่ไกลออกไปท่ามกลางหมู่ดาวในห้วงจักรวาลหูหยียนป๋อกับผู้ติดตามทั้ง9ต่างหันไปมอง หลัวเฟิงก้าวเดินเข้ามา ใจของหูหยียนป๋อและผู้ติดตามพลันเต็มไปด้วยความเกรงกลัวและนอบน้อมอย่างที่สุด พระเจ้า นั่นคือผู้ที่สามารถใช้พลังย้อนเวลากู้ชีพ ในสายตาของพวกเขา การอยู่ต่อหน้าบุคคลเช่นนี้ พวกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากมดปลวก หลัวเฟิงพูดอย่างสุภาพ รหัสจักรวาลเสมือนของอาจารย์หูหยียนป๋อข้าจำได้ชัด เพียงอาจารย์เชื่อมต่อจักรวาลเสมือนก็จะพบว่ามีชื่อของข้าเพิ่มในรายชื่อผู้ติดต่อ สามารถติดต่อได้ทุกเมื่อ จากนั้นหลัวเฟิงก็เอ่ยต่อ อาจารย์หูหยียนป๋อกับบาบาถาก็ไม่ได้พบกันนานแล้ว เช่นนั้นข้าจะไม่รบกวน พูดจบร่างของเขาก็หมุนตัวแล้วหายวับไปกลางอากาศราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นหลัวเฟิงจากไป หูหยียนป๋อกับผู้ติดตามจึงค่อยถอนหายใจอย่างโล่งอก บาบาถาส่ายหัวเล็กน้อย สีหน้าเต็มไปด้วยความจนใจ หัวหน้าผู้ทรงพลังเก่าแก่ที่สูงส่งไร้เทียมทาน ส่วนปรมาจารย์จักรวาลในตำนานนั้น ยิ่งเป็นจุดสูงสุดของเผ่ามนุษย์ทั้งมวลบุคคลเช่นนี้ใครจะไม่เกรงกลัว เกรงว่ามองมาเพียงครั้งเดียวพวกเราก็ตายได้ ฉายาของหลัวเฟิงในตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้พบกัน หลัวเฟิงก็มีน้ำใจอยากพูดคุยกับพวกเขาอย่างจริงใจ บาบาถาจึงเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้หูหยียนป๋อกับพวกเข้าใจถึงความเกี่ยวพันระหว่างพวกเขากับหลัวเฟิง แต่แม้ฟังจบ พวกเขาก็ยังสำรวมและเกรงอยู่ หลัวเฟิงพูดได้ไม่นาน เห็นอีกฝ่ายเกรงเหลือเกิน จึงตัดสินใจจากไปก่อน ในใจลึกๆของหูหยียนป๋อกับผู้ติดตาม 9 คนต่างเต็มไปด้วยความประหลาดใจและสงสัย ภายในไม่ถึง 200,000 ปี จากชนพื้นเมืองบนโลกก้าวขึ้นมาอย่างยากลำบาก จนกลายเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของเผ่ามนุษย์ทั้งหมด การได้ผูกสัมพันธ์กับบุคคลเช่นนี้ หากไม่โง่ก็ย่อมมีอนาคตไร้ขีดจำกัด ภาพตัดไป หลัวเฟิงกำลังเดินทอดน่องอยู่ในความว่างเปล่าอันเงียบสงัดของทางช้างเผือก ยิ่งอยู่สูงก็ยิ่งเดียวดาย นอกจากญาติสนิทที่ไม่มีช่องว่างในใจ แล้วบางคนเช่นโรงจุนหรือแม้แต่หงและเลเซินก็ย่อมมีระยะห่างขึ้นมาบ้าง กลับกลายเป็นเหวยเว่นที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก และไม่รู้เรื่องการเมืองของระดับสูงในเผ่ามนุษย์มากนัก ที่ยังสามารถพูดคุยกับหลัวเฟิงได้อย่างสบายใจ แม้ข้าจะเก็บกลั้นพลังอำนาจเอาไว้เพียงนี้ แต่หากปลดปล่อยออกมา แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ระดับอัศวินจักรวาลก็ยังไม่กล้ามองข้าตรงๆ หลัวเฟิงรู้สึกเหงาในใจ พลันนึกถึงวันแรกที่เริ่มเส้นทางนักรบ ตอนนั้นอยู่กับทีมค้อนเพลิง ครั้งนั้นเมื่อร่วมสู้กับสัตว์อสูรเขาทอง พวกสหายต่างสละชีพพร้อมกัน ส่วนตัวเขาใช้วิชาแร่งร่างจนรอดมาได้